ขอนำท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทบัณฑิตนี่ตัวแรงมาแล้วฮะ ในที่ของเสี่ยโสครับไม่มีปัญหา บายเสี่ยโส โอ้ ลื่นจัดครับตรงนั้นเอาเอาปาการแรกครับ เดก้าเดก้า สามยี่หรือว่าสองเจ็ดจับตาดูครับ ด่านแรกผ่านไป ด่านสองฮะแม่ด่านสองเนี่ยเขาเก็บกวาดหมดแล้ว คงจะไม่ยืนหาฮะ รถร่วมนั่นน่ะ นี่สับโดดมาแล้ว โอ้ย ชิวๆครับ นู่น โอ้ลีลากันขับนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ มา โชกุนครับ ตามมาคันที่สอง จากวันแรกที่เขาเข้ามาถ่ายนะฮะ ยังเป็นชั้นหน้าดินอยู่วันนี้เนี่ย ลึกลงไปลึก จวนจะได้ระดับแล้วฮะ กับงานโปรเจกต์ มีคันหนึ่งนะผู้ชมติด ripper มา วันโว กดมาแล้วฮะโอ้โหสับเกียร์กลางเนินรอดไหมเลยลูกพี่ SRK ย่อมาจากโสรกิจ ติดตามนะฮะ ของเสียก็มีช่องอยู่ กับช่องเสียโสครับ SRK นี่สายห้าของเราดูหม้อก่อน เสียงแตรครับฝั่งของวันโว ลั่นมาก่อนแล้ว อุ้ยกดเต็มตีนฮะ เอ้าเอ้า นี่ สองสี่นะครับหัวปลาดุก โฉมนี้ตอนแรกทำท่าว่าจะอำลา เอาไปเอามาฟูโซ่ญี่ปุ่นกลับมาทำเองฮะเป็น สองเจ็ดแล้วนะ เกียร์สิบ speed Sprinter โอ้ย ยังเด็ดยังเด็ด แหมยังเอาอยู่ฮะยังเอาอยู่เสียงเขา ยังไม่สิ้นเสียง อยู่ไกลหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ พามาดูบรรยากาศบนปากบ่อ หลายคนถามหาบรรยากาศแบบนี้ฮะ กับการทำหน้างานจริง แบกดินขึ้นมาโอ้พี่หลงพี่หลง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 ลงแล้วลงแล้วลงแล้วห่วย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  สมาแถลงแห้งแต่เอาขึ้นได้วะนั่นน่ะ โอ้ น่วมแต่หน้า แต่ว่าหลังยังแน่นอยู่ เกือบไปเอ้ยในพี่หลงเรา มาแล้วฮะ สามแปด วิกเตอร์สายแรง โอ้โหหน้าลอยเลยครับกดทีนึง แม่รถตัวเองนี่จัดหนักครับ เคยสอบถามเสียนะฮะ ว่าอัดเท่าไหร่กล่องหนึ่ง เสียบอกว่านู่นแล้วยี่สิบสองยี่สิบสี่นู่นแล้ววะนะรถตัวเองเด้อ วิ่งในบอนี่แหละ พื้นที่ปิด เดี๋ยวเราส่งท้ายกับ พี่ร็อก แล้วอินซี ลองดูฮะว่าคันไหนจะขึ้นมาก่อน รอบนี้มีสเปรย์น้ำมาครับ คันที่วิ่งตามหลังนี่ได้เรื่องแน่นอน <coughs> โอ้ยเกียร์อีตันท่านผู้ชมเอ้ย รอบนี้มันได้ใจเลยล่ะ มาแล้วมาแล้ว พญาอินทรี สยายปีกมาแล้วครับผู้ชม โอ้ย จังเถอะวะเสียงไหม นี่เป็นไงเป็นไง โอ้ โอ้ยขึ้นบ่อเกียร์สามเลย ธรรมดาที่ไหนล่ะ เอา เจอกันครับในคลิปหน้าลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย